สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ และตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนข้าวสารนะครับ ตอนนี้ข้าวสารก็กลับมาคึกคักอีกครั้งแล้ว อย่างที่เห็นเลยนะ ดูแบบดูดิ คนเยอะมาก บรรยากาศต่างๆ กลับมาแบบ คึกคักเหมือนเดิมเลย ปาร์ตี้มาก อ๋อมีดีเจมาด้วย เนี่ยก็คึกคักแล้วอ่ะ ก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิม มีแมคโดนัลล์ด้วยนะ นี่เราก็จะไปถนนคนเดินกัน ตรงนี้จะทะลุไปซอยรามบุตรีได้นะ ตรงซอยรามบุตรีเนี่ยครับก็จะเป็นร้านอาหารส่วนใหญ่นะมีโจ๊กเก้าหม้อนะครับมีร้านข้าวแกงมี ร้านน้ำปั่นนะครับยอดฮิตแล้วก็ ร้านนี่ครับร้านขนมหวานของ ป้าสาวนะครับ ตรงย่าน รามบุตรีเนี่ยครับ ตรงถนนรามบุตรีเนี่ยก็จะมี ของกินนะครับอยู่เยอะ มากๆนะครับถ้าใครที่ชอบของกินก็ แนะนำครับแต่ก็ประมาณสักสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนนี้ก็จะเริ่มหมดแล้วนะตรงนี้มีร้านน้ำปั่นเลยนะที่ผมเคยมากินนะครับแล้วก็นี่ร้านธัญชนกนะครับน้ำแข็งใส อันนี้เก็บแล้วนะครับเก็บก่อนสี่ทุ่มนะครับถ้ามาตอนช่วงเย็นก็กำลังดี กับน้ำปั่นนะครับประมาณ สามสิบสี่สิบบาทนะครับ เมื่อกี้ผมสั่งองุ่นไปนะครับองุ่นปั่นสี่สิบบาท ได้แล้ว
ฮัลโหล อยู่ร้านผลไม้
ก็ได้มาแล้วนะครับน้ำองุ่นปั่นนะครับสี่สิบบาท แก้วใหญ่นะครับแล้วก็เป็นน้ำผลไม้ปั่นจริงๆนะ อยากได้น้ำอะไรก็สั่งได้เลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้มีข้าวปลาแกะนะครับห้าสิบบาทนะครับผมก็เลยสั่งมากินเลย อยู่ตรงร้านโจ๊กเก้าหม้อนะครับ นี้ ของกินมีหลายอย่างนะครับผัดไทยก็มีอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยผมชอบปลานะครับแต่ว่าขี้เกียจแกะเองนะเพราะมันมีก้างข้าวปลาแกะเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เหมาะกับคนที่ชอบกินปลาแล้วไม่ชอบกินก้างแบบผมนะครับแล้วก็มีนะครับพริกน้ำปลานะครับกระเทียมก็ น่ากินมากร้านนี้ก็มีซุปให้ด้วยนะครับห้าสิบบาทอ่ะผมบอกได้เลยว่าแบบคุ้มมากๆนะครับ ดูจานดิใหญ่อยู่นะ พริกน้ำปลานะ น้ำปลาแบบดีมากเลย อร่อย อิ่มแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็เดินไปต่อกันนะครับอันนี้ผมอยู่ในซอยรามบุตรีนะครับผมถ้าใครชอบความชิลนะครับร่มรื่นนะครับ สบายๆเสียงไม่อึกทึกมากก็ แนะนำที่ฝั่งรามบุตรีครับผมชิลๆนั่งง่ายๆนะครับจะต่างกับข้าวสารที่ผมแทบพูดไม่ได้เลยเพราะว่าเสียงอึกทึกคึกโครมมาก ซอยนี้จะเงียบๆหน่อยนะครับถนนรามบุตรี แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านชาตินะครับ บ้านชาติเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับ วัดชนะสงครามนะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะมี Starbucks นะครับ แล้วก็ มี Burger King ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกิน Burger King กันดีกว่า เราก็มาแวะในร้าน Burger King นะครับ แล้วก็นี่ครับ สั่งเบอร์เกอร์ไก่กรอบนะครับ ลดไปได้แบบสุดๆอ่ะ ดูดิ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเหลือ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แค่ใช้ ShopeePay ในการซื้อนะครับ ช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าโปรเขาดีมาก นี่ครับเบอร์เกอร์ไก่กรอบนะครับ กับโค้กนะครับเซตนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ใช้ ShopeePay จ่ายเนี่ยลดเหลือ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ คนเยอะมาก ก็คิดว่าคงจะเห็นภาพของถนนข้าวสารนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่นี้นะครับ ที่ว่า คนคึกคักขึ้นแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย